ถ้าเงินเดือนเนี่ยต่ำกว่า ห้าหมื่น ฮัลโหลไม่ทำนะคะ เพราะว่าน้อยไปที่สำคัญเสาร์อาทิตย์ไม่ทำงานนะคะเสาร์เนี่ยเอาไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนส่วนอาทิตย์เอาไว้เดทกับผู้ค่ะอ้อวันธรรมดาก่อนเที่ยงไม่ทำงาน เพราะว่าหนูต้องพักผ่อนให้ครบ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ถ้าตกลงได้ตามนี้พรุ่งนี้ทำงานได้เลยค่ะ
No. No, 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 no.
爱爱爱爱，时间把腿跑到哪里？只记得你爱我就行。上天有兄弟，说好要一起旅行，十一小房还是被妈咪，你还没带我去。粉红的星星，就是么老夫老妻，你爱哭的那些美女，我还是不想听。爱爱爱爱，时间把腿跑到哪里？只记得你爱我就行。老公公，你是老公公，老婆婆，我是老婆婆，我们也漫步走走，走掉呀，全都掉落。老公公，你是老公公，老婆婆，我是老太婆，我们也不眠不休，爱我就不是你个人先求。老公公，你是老公公，老婆婆，我是老婆婆，我们也漫步走走，走到呀头都掉落。老公公，你是老公公，老婆婆，我是老太婆，我们也不眠不休，爱做主不准你个人先走。爱我就是你一直在我心中。
มันทำให้ฉันวันนี้ต้องตัดสินใจ
อย่าปิด อย่า skip ถ้าคุณไม่อยากพลาด ถ้าคุณกำลัง
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
ผู้เฮ็ดเกือบตายบ่เห็นค่า อันซุ่มเฮ็ดพ่อกำกา เป็นนางฟ้านางสวรรค์เฮ็ดไปโลด ความดีมุสูนั่น มึงเฮ็ดดี มึงเสมอโตนะ แต่มึงอย่าเฮ็ดซัว หมา มึงเป็นหมาทันที ความดีที่สูเคยเฮ็ดมาน่ะนะหายหมด
He said, "Excuse me, beautiful." I said, "Aw, shucks." And then he asked, "Well, hey, wanna grab lunch?" Never ever met a guy so fly. Got me hooked like apple pie. I think I'm falling and I don't know why, but I won't fight these butterflies. 'Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. E, e, e. 'Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. We don't give a dang. And I swear what we have is just.
มึงเศร้าคิดเลย ว่ามึงสิไปแข่งกับไผน่ะนะมึงแพ้เขาตั้งแต่มึงดังแมบแล้ว สมองซ้ำในบักทัว น้ำหนักตัวซ้ำรถถัง ความสวยกับบ่มี เป็นคนดีกับบ่ใช่
Sorry นะคะ ไม่ไหว้นะคะ ไม่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเลิกนับถือแล้วค่ะ
ไผว่าเขาบ่มีคนเอา ทุกมือเนี่ยก็มีคนแอบมักเขาอยู่ใส่ล่ะบ่ฮู้เอ้าก็เขาแอบอยู่เสียได้จังไหนล่ะเขาเสือว่าจังไหนก็ต้องมี
ทำไมวันนี้คนไข้หน้าซีดจังเลยครับ
รู้สึกหมุนหมุนค่ะหมอ
บ้านหมุนใช่ไหม
หมุนเงินไม่ทันค่ะ
อ๋อ
เรียนเก่งมาก ในห้องมีผู้หญิงสิบคนสวยสุด ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเรียน แต่มีปัญหาเรื่องผู้ชาย
ทำงานไปอีดอก ทำให้เขารู้ว่าเรามีงานทำ ทำให้เขารู้ว่าเราไม่ว่าง มึงทำงานน่ะ ให้เขารู้ว่าเรามีคุณค่า อย่างน้อยๆก็เรียกร้องความสนใจ คิดมากไปเองหรือเปล่า เปล่า จะเช็คคนที่เสือก
แกเคยได้ยินปะ ที่เขาบอกว่า ผู้หญิงอย่าหยุดสวย แต่ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะ
ทำไมต้องลดน้ำหนัก ทำไมน้ำหนักไม่ลดเองบ้าง รู้ไหมว่าการที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะมันเหนื่อยเหนื่อยนะเว้ย งงอะ
ถ้าอยากบอกคิดถึงใครเป็นภาษาจีนจะต้องพูดว่า好想你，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 是真的真的好想你，不是假的假的好想你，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 是够力够力好想你，真的是的是的好想你，好想你。
我真的真的好想你很多。
Hello, mommy.
No, no.
Who's talking?
A B C D.
Uh, okay, whatever. Can you tell my mommy that I want to talk with her just a little bit?
Okay, bye.
Six things you need to stop caring about. Number one, people who don't care about you. Two, toxic people. Three, age. Four, your past mistakes. Five, society's beauty standards. And number six, what other people think.